ด่วนบอสบิ๊กอนุญาตแล้ว สองเต้ามาแน่นอน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด ค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตคอมเมนต์ป๊าดคือแพงแท้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ฝ่าย เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบกลับบอกว่างานมีตติ้งและศิลปินอยู่ครบทุกคน ล่าสุดค่ะพี่น้องทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้โพสต์บอกว่าด่วนบอสบิ๊กอนุมัติแล้ว โตเกียวแฟนมิทติ้งครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นณกรุงเทพมหานคร ใกล้สนามบินดอนเมือง วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ กดบัตรได้ที่จุดๆๆค่ะพี่ ซึ่งบอสบิ๊กได้เว้าแล้วค่ะพี่น้อง คอนเฟิร์มแล้ว สองเต้านาริตะโตเกียวมางานมีตติ้งด้วย และศิลปินยกค่ายค่ะ มาฟังบางช่วงบางตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าสองเต้ามาแน่นอนค่ะพี่น้องมาฟังคลิปพร้อมกันจ้า
พันเสี่ยวเก้าแพงไหมบอกเลยว่าแพงน่าจะทำเสื้อให้ใส่เป็นทีมผมไม่ผมไม่แบ่งแยกทีมนะครับผมไม่แบ่งแยกทีมเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีคนบอกว่าแบ่งแยกทำไมบ้านฮักโต๊ะหนึ่งได้โต๊ะหนึ่งนั่งนั่งได้สิบคนเด้อโต๊ะหนึ่งน่ะนั่งได้สิบคนโต๊ะหนึ่งนั่งได้สิบคนก็ถ้านั่งมาเดี๋ยวก็ได้มามาเจอกันมารู้จักกันที่นานทุกคนต่างล้วนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนต่างล้วนรักโตเกียวมิวสิกทุกคนต่างล้วนรักแล้ววันที่มีตติ้งนาริตะก็มาโตเกียวก็มานะครับนาริตะโตเกียวมาด้วยวันนั้น อืม
นั่นล่ะค่ะ คือจังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เว้าเนาะค่ะเนาะ บัตรมีตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกหรือแพงของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่รับประกันความคุ้มคุ้มแน่นอน รับจำกัดด้วยรีบเลยเด้อ จะมาเสียดายไม่ได้นะจ๊ะ รอบหน้าจะจัดอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทักแชทไลน์ไปเลยจ้ะพี่น้องนั่นแหละคือจังทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกนะคะเนาะว่าสองเต้าก็จะมาร่วมงานด้วยนะคะน้องนาริตะกับน้องโตเกียวค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์กันค่ะ เพิ่นบอกว่าเมื่อถึงเวลาทางโน้นจะให้มาไหมล่ะ เดี๋ยวก็มีข้ออ้างอีกล่ะ เขายิ่งการละครเก่งนี่ค่ะพี่น้องคือคอมเมนต์ของชาวเน็ตและ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ถามว่าฮอดมื้ออีหลีสองเต้าสิได้มาบ่ว่าซั่นค่ะพี่น้องคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าใจจริงไม่อยากให้มาพูดก่อนเขาจะรู้ทางเราจะไม่ได้เจอลูกอีกว่าซั่นค่ะพี่น้องหลายคนก็บอกว่าอย่าไปคิดแทนเลยค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็บอกว่ามาชัวร์ยังจะหาแนวเว้าอีกเนาะเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวจะต้องมีเหตุว่าต้องกลับยโสธรด่วนว่าซั่นค่ะพี่น้องชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างเป็นห่วงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะเมื่อถึงเวลาทางนั้นวางแผนแล้วนะ เตรียมพาเด็กไปที่อื่นเพิ่นว่า หลายคนก็บอกว่าโอ้ยดีใจที่จะได้เจอสองเต้าด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีแล้ว เราเอาลูกเป็นศูนย์กลาง มาจัดใกล้ๆลูกเอาเด้อลูกเป็นที่ตั้ง แม่เขาก็ให้มาได้ถึงเวลาเด็กก็กลับไปนอน เพื่อเตรียมไปเรียน แพรวพราวเขาก็เลือกเวลาของลูกเป็นที่ตั้ง ใช้เวลาหลังเลิกเรียนทำกิจกรรม ถึงเวลาเด็กกลับก็กลับบ้าน อย่าดราม่าข่อยเด้อ นี่คือความจริงที่พ่อแม่เขาให้ลูกเป็นศูนย์กลาง ส่วนเรื่องของผู้หญิงก็ให้เป็นเรื่องของผู้หญิงว่าซั่นค่ะพี่น้อง คิดว่าน้องคงไม่ได้มาค่ะ คอยดูจ้าต้องมีอุปสรรคแน่ๆ เอฟ ซี บางคนนะคะก็มีความคิดเห็นนะคะ ที่แตกต่างออกไปค่ะ หลายคนก็คิดว่าผู้ใหญ่บ้านจะเว้าไว้แบบนี้เด้อบอสบิ๊กเดี๋ยวก็ไม่ได้มาเดี๋ยวก็มีเหตุที่นาริตะกับโตเกียวก็จะไม่ได้มาร่วมงานว่าซั่นหลายๆคนก็เป็นห่วงทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะบ่แม่นเขาวางแผนพากันวางแผนไว้อีกแล้วบ่ว่าซั่นผู้ใหญ่บ้านเจ้าอย่าฟ้าวเว้าไปก่อนเด้อว่าจะได้มาไหมไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเด้อว่าซั่นก่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าทางนาริตะโตเกียวมานี่ถามแม่ของลูกหรือยังว่าซั่นค่ะพี่น้อง จะเกิดดราม่าขึ้นอีกไหมน้อว่าซั่นค่ะพี่น้องรอบนี้ต้องเอาลูกมาให้ได้นะ ถ้าแม่ไม่ให้มาอย่ายอมนะคะ เอาให้สุดเพิ่นว่านะคะเนาะใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไม่มีที่พักมาพักบ้านเราได้นะคะ ฟรีๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาจัดงานได้เลิศมากม่วนจอยสุดๆ ใครอยู่ใกล้ ถ้าไม่ได้ไปถือว่าพลาด น้องน่ารักเป็นกันเองจ้า เพิ่นว่านะคะเนาะจัดอยู่ไหนคะจะได้วางแผนไว้ล่วงหน้านะคะเนาะเพิ่นก็จัดอยู่กรุงเทพใกล้สนามบินเด้อใกล้สนามบินดอนเมืองนะคะคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้องเพิ่นตอบกับคอมเมนต์ชาวเน็ตที่บอกว่าบัตรป๊าดคือแพงแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นตอบกลับไปว่ามันก็ต้องแพงตัวค่ะ ค่าอาหาร ค่าคน ค่าเสิร์ฟ ค่าโต๊ะ และค่าได้ใกล้กับดาราศิลปินบ่แม่นว่าเขาสิให้เฮาได้ใกล้ชิดกันง่ายๆเด้อ แค่นี้ถือว่าไม่แพงหรอกค่ะ เพราะถ้าเราชื่นชมชื่นชอบเรารักจริง ก็ต้องยอมลงทุนบ้างเพิ่นว่า เขาทำแล้วคุ้มค่าบ่แม่นซื้อเข้าไปแล้วได้เบิ่งละครลิงว่าซั่นค่ะพี่น้องชาวเน็ตกะ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันนะจ๊ะเนาะ บางคนก็บอกว่าได้แต่ดูกลุ่มปิด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ไม่เคยออกจากกะลา ดูแต่อะไรที่ไม่พัฒนา เขาจะรู้จักหรือเปล่าคำว่าแฟนมิทติ้งว่าซั่นค่ะพี่น้อง เขาทำแล้วคุ้มค่าจ้าว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เขามีเงินจากการพบปะเจอกัน Enjoy ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะเนาะ ราคาบัตรแฟนมิทติ้งราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะสำหรับวงดนตรีที่มีฐานแฟนคลับเหนียวแน่น และเป็นน้องใหม่ที่มาแรงจริงๆสำหรับบัตรแฟนมิทติ้งตามเคยเห็นมาประมาณ ห หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรืออาจมากกว่านี้ ให้ไปศึกษาดีๆนะคะ ยิ่งถ้าใครเป็นแฟนด้อมเบอร์ใหญ่ๆ เขาทราบดี คนเรารักใครแล้วก็ต้องพร้อม support เสมอ ให้ไปศึกษาดู ยิ่งด้อมสาวซีรีส์วายราคาก็สูงกว่านี้นะคะ บอกไปศึกษาดูงานแฟนด้อมแฟนมิทติ้งนั้นสำหรับน้องราคานี้ถือว่าเบานะคะ แต่บางด้อมเขาก็จะมีฟรีคอนเสิร์ตคือกันเด้อค่ะเด้อฉลองครบรอบ ลองไปศึกษาดูเด้อว่าสันค่ะพี่น้อง อันนี้คือชาวเน็ตแล้วก็ เอฟ ซี เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องการมีตติ้งนะคะ ในราคานี้ถือว่าราคาเบามากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าสำหรับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกผลงานคุณภาพของค่ายโตเกียวมิวสิกไม่แพงเลย ถ้าลูกบิ๊กจัดมีแต่คำว่าโคตรคุ้ม คุณภาพคับแก้ว ประมาณค่าไม่ได้จ้า เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกเกรด A จ้า คุณภาพคับแก้ว ไม่เค็มรองเท้าใครด้วยจ้า คิดเองทำเอง รวยเองจ้ะ อย่าได้มาเงิดเด้อ มีเพื่อนแถวพัฒนาการจะไปไหมคะ หาเพื่อนร่วมทางมาสันเช่านี่เป็นกะหาเพื่อนร่วมทางนะคะพี่น้องใดยังบ่มีเพื่อนร่วมโต๊ะสามารถไปเดี่ยวหรือไปกลุ่มก็ได้บอสบิ๊กบอกว่าไปทำความรู้จักกันนะคะเนาะถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้คือกันจ้า แต่ทุน support บ่มีนำเพิ่นว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งนะคะพี่น้องชาวเน็ต เอฟ ซี ทุกคนต่างแสดงความคิดเห็นนะคะเนาะว่าโอ้ยรอบนี้คุ้มอยากจะไปทุกคนจองตั๋วกันค่ะ พร้อมโอนโชว์สลิปกันเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะด่วนด่วนบอสบิ๊กอนุมัติแล้วนะจ๊ะ โตเกียวแฟนมิทติ้งครั้งที่หนึ่งจัดณกรุงเทพมหานครใกล้สนามบินถ้าผู้ใดว่างก็อย่าลืมแวะไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ผู้ใดสิไปก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า